สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้กรรมกำลังไล่ล่าหรือไม่ ป.ป.ช. โดนเอาคืนถูกฟ้องกลับ 18 คดี ครบรอบ 3 ปีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 สำนักงานป.ป.ช.จัดกิจกรรม คณะกรรมการป.ป.ช.พบสื่อมวลชนระดับบรรณาธิการ อัปเดตคดีทุจริตของนักการเมือง คดีสินบนข้ามชาติและเปิดใจ หลังจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกามีมติให้ยื่นฟ้องกรรมการป.ป.ช.ได้ทุกคน ต่อศาลคดีทุจริตได้ ซึ่งรัฐธรรมนูญให้ประชาชนยื่นต่อสภาเท่านั้น มีผลอย่างไรให้ยื่นต่อศาลฎีกา พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ หัวขบวนป.ป.ช.คร่ำวอดอยู่ในองค์กรต้านโกง 6 ปีเต็มได้กล่าวว่า ป.ป.ช. มีคดีที่ตั้งองค์คณะไต่สวน 26 เรื่อง และ ป.ป.ช. ยุคใหม่กำลังจะสร้างมิติใหม่ เพื่อเร่งเครื่องไต่สวนใช้เวลา 3 ปีอย่างคุ้มค่า ประธานป.ป.ช. ยก 3 คดีศึกษา 1 คดีก่อสร้างแฟลตตำรวจ 163 หลัง ป.ป.ช. ยื่นฟ้องเอง เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 64 และ 2 คดีโรงพักทดแทน 396 แห่ง ป.ป.ช. ชี้มูลสุเทพเทือกสุบรรณอยู่ระหว่างป.ป.ช. ร่างคำฟ้องเพื่อฟ้องคดีเอง และ 3 คดี งบแปรยติก่อสร้างสนามฟุตซอล จังหวัดนครราชสีมา ป.ป.ช. ชี้มูลวิรัชรัตนเศรษฐ์กับพวกรวม 123 คน อสส.สั่งฟ้องนัดฟ้อง 14 กันยายน ปี 64 สำหรับคดีที่อยู่ในความสนใจอาทิ คดีปรับปรุงข้าวส่งออกไปยังอินโดนีเซีย เอื้อบริษัทสยามอินดิก้าจำกัด หรือคดีข้าวบูล็อก ชี้มูลความผิด กิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวก อัยการสูงสุดกำลังพิจารณา ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ คดีการซื้อขายข้าว G2G ภาค 2 ไต่สวนเพิ่ม 2-3 ราย และกันพยานบุคคลคดีขายมันสำปะหลังหรือมันเส้น G2G กำลังสรุปสำนวนการไต่สวนเสร็จ กันยายน ปี 64 ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ คดี G2G 3 คดี 1 คดีระบายมันสำปะหลัง G2G 2. ระบายข้าว G2G และ 3. การประมูลข้าวเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง อยู่ระหว่างดำเนินการ ล่าช้าเพราะพยานเอกสารบางชิ้นพบว่าไม่เหมือนกับตัวต้นฉบับ ไม่มีลายเซ็น คดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาผู้ถูกกล่าวหา 15 ราย ตั้งองค์คณะไต่สวนค่าเสร็จ 1 ปี 4. คดีสินบนข้ามชาติเช่น คดีสินบนภาษีสุรดิอาจิโอ อยู่ระหว่างขอข้อมูลเส้นทางการเงินพบว่าจ่ายกันที่ฮ่องกง และบางส่วนที่สิงคโปร์ คดีสินบนโรลส์รอยซ์ที่เกี่ยวกับการบินไทย ไต่สวนเสร็จแล้ว แต่ผู้ที่กำลังจะถูกชี้มูลขอเข้าชี้แจง ส่วนบริษัทปตท.อยู่ระหว่างดำเนินการและคดีสินบนโตโยต้าอยู่ระหว่างขอข้อมูลจากสหรัฐ โครงการเสาไฟประติมากรรมทั่วประเทศ ตั้งเรื่องไต่สวนแล้ว 17 เรื่อง อยู่ระหว่างไต่สวน 5 เรื่อง อยู่ระหว่างตรวจสอบเบื้องต้น 3 เรื่อง และตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวน ออกเลขดำ 9 เรื่อง ภายในสิ้นปี 2564 เป็นรูปธรรมที่ทางเดียวกัน สุภาปิยะจิตติ หนึ่งในกรรมการป.ป.ช. ที่ถูกฟ้องเดี่ยวๆ 4 คดี ระบายความในใจ หลังจากที่ถูกฟ้อง อึดอัดมาก มีการฟ้องเป็นประจำ ก็ต้องเบรกไปชี้แจง จะเสียเวลาไปชี้แจงมากๆ ถ้าเรากลั่นแกล้ง เราต้องโดนอยู่แล้ว ผ่านกระบวนการรัฐสภาอยู่แล้ว แต่มีคดีเยอะมากที่เราโดนฟ้อง สุภาโดนคดีปาล์มอินโดเยอะที่สุด ก่อนปี 63 กรรมการป.ป.ช. ถูกฟ้อง 5 คดี ปี 63 ถูกฟ้อง 6 คดี ปี 64 ถูกฟ้อง 7 คดี รวมทั้งหมดถูกฟ้อง 18 คดี งานนี้ยุ่งละสิ เป็นเรื่องแล้ว ป.ป.ช.แจ้งกรณีเปิดทรัพย์สินบิ๊กตู่วิษณุไม่ได้ เพราะอาจโดนดำเนินคดีอาญา พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช. ได้กล่าวถึงคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สาขาสังคม การบริหารราชการแผ่นดิน และการบังคับใช้กฎหมาย คณะ 3 มีคำวินิจฉัยให้ป.ป.ช. เปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีว่า คณะกรรมการป.ป.ช. ทั้ง 9 คน ให้ความสำคัญมากกับเรื่องนี้ มีการศึกษาอนุกฎหมาย และปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ โดยเราเห็นว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกัน และปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 หรือพรบป.ป.ช. กับพรบข้อมูลข่าวสารของราชการอาจจะไม่ตรงกัน สำหรับกฎหมายป.ป.ช.
การบอกให้ยื่นเป็นหลักฐานคือให้ยื่นเป็นหลักฐานแม้แต่เราจะไปตรวจยังทำไม่ได้ เพราะเมื่อยื่นเป็นหลักฐานเรามีหน้าที่เก็บ แต่ถ้าท่านมาอ้างเมื่อไหร่เราจะเข้าไปตรวจได้ และกรณีนี้ไม่ได้มีแค่ของพลเอกประยุทธ์และนายวิษณุที่เป็นข่าว แต่มีคนยื่นเป็นหลักฐานลักษณะนี้อีกจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่เราก็เก็บไว้ เราไม่สามารถเปิดเผยได้ ถ้าเปิดเผยเราอาจถูกดำเนินคดีได้เหมือนกัน ที่ประชุมคณะกรรมการป.ป.ช.จึงมีมติว่าไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะไปเปิดเผยสำหรับกรณียื่นเป็นหลักฐาน และมีมติให้แจ้งไปยังคณะกรรมการวินิจฉัย เพื่อให้ทราบว่าการตีความกฎหมายของท่านกับกฎหมายของป.ป.ช.มีบทบัญญัติที่แตกต่างกัน และเรามีความรับผิดชอบทางอาญาที่เกี่ยวข้อง สำหรับกรณีที่แสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินบนเว็บไซต์ ป.ป.ช.ได้แค่ 180 วันนั้น ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ใช่ว่าจะเปิดเผยได้ตลอดเวลา เพราะคนดีก็มี คนไม่ดีก็มี จึงจำเป็นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ถ้าเขายื่นอย่างถูกต้อง การเปิดเผยก็มีกรอบระยะเวลา ถ้าเปิดตลอดเวลาอาจมีคนไม่ดี เอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องได้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนดีทำดีกล้าเปิดเผย คนทำผิดต้องปิดปิดบังบัง นายกและรัฐมนตรี สสที่มาจากการเลือกตั้ง ต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินแต่ถ้ามาจากการเลือกตั้ง เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินไม่ได้ เปิดไม่ได้ก็ไม่สมควรจะเป็นผู้นำนะครับ เพราะคนที่เป็นผู้นำต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ เวรกรรมของประชาชนที่มีคนแบบนี้อยู่หนักแผ่นดินจริงๆ พวกนี้ช่างเป็นที่น่ารังเกียจ เป็นตัวถ่วงของประเทศ สมควรถูกเด็กถอนหงอกแล้ว ยุบยุบไปเถอะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ องค์กรนี้ บริสุทธิ์ใจทำงานโปร่งใสก็เปิดสิ จะกลัวทำไมล่ะ เป็นไงล่ะ คนดีสีประเทศไทย ไม่มีความโปร่งใสในรัฐบาลชุดนี้ ผมละ งืดหลาย ว่าคนที่เชียร์ลุงหรือสลิ่มทั้งหลายทำไม ต้องหนุนรัฐบาลแบบนี้ด้วย ทั้งๆที่ไม่มีอะไรโปร่งใสเลย สักนิดเดียว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด และประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี